ไม่เหงาครับทุกวันนี้ถ้าถามจริงๆนะวันนี้พี่ตอบไม่ได้แต่ในวันนี้คือเราโอเคกับแบบนี้แล้วจริงๆพี่ตื่นเช้ามาวันนี้เรียกว่าเรา
มันต้องแบบนิดนึง
ก็มีอะไรหลายอย่างให้ได้ทำไม่ได้รู้สึกเหงาอยู่แล้วอย่างเลย
จะได้ความหล่อเหลาเอาตายอ่ะ
จะได้ความโสดความหล่อ จะ
อ๋อ
ไม่มีแฟนเลยเหรออะไรแบบเนี้ยค่ะ
คือตอนนี้ต้องบอกว่ามีแต่หมาเลยชีวิตฉันมีแต่หมานำตอนเนี้ย
เป็นไงบ้าง
มีสาวๆอะไร
ครับ
ชีวิตหนุ่มโสดชีวิตหนุ่มโสด
ก็เรียกว่าจะอะไรอ่ะก็ชีวิตปกติดีตอนนี้
ค่ะ
มีแม่แล้วก็มีหมา นะครับ
มีสองมอ
มีสองมอ
สองมอครับสองมอ
ค่ะแล้วมันดีไหมคะปรับตัวได้ไหมคะในการแบบใช้ชีวิต
แล้ว
ก็มันถามว่า ปรับตัวไหมก็ปรับตัวแหละครับเพราะว่าทุกอย่างในตารางชีวิตมันก็จะมีการปรับเปลี่ยนไปหมดแต่พี่เชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงมันก็คือสิ่งที่เราต้องเปลี่ยนแปลงในทุกอย่างทุกเรื่องอยู่แล้วอย่างวันนี้เราก็ได้ใช้ชีวิตแบบหนึ่งใช่ไหมครับอย่างที่ทุกคนได้รู้กันแล้วเราก็มองทุกอย่างมันก็เดินไปข้างหน้าอะไรที่เราต้องจัดการอะไรที่มันต้องเปลี่ยนแปลงเราก็ต้องจัดการให้มันเหมาะสมกับเวลาที่มันเป็นครับ
ตอนนี้คือทุกอย่างจิตใจ100%แล้วใช่ไหมคะพี่อ้ำ
<coughs> ก็ปกติครับ100%ครับ100%ครับ
ขออนุญาตสอบถามแบบอย่างพี่นัทมีอย่างปีใหม่มีทักทายไหมคะมีอวยพรอะไรไหมคะ
ก็มีครับปีใหม่ก็มีส่งข้อความอวยพรเป็นปกติไปไม่ได้ก็อวยพรไปแหละครับอืม
แต่ไม่ได้ถามไถ่ลงรายละเอียด
อะไรนะ
ไม่ได้ถามไถ่ว่าเป็นยังไงบ้างเลย
ลงรายละเอียด
อ๋อไม่ได้ถามไถ่ก็อวยพรให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงอวยพรปีใหม่เขาแล้วเราก็บอกว่าเราก็มีความตั้งใจที่ดีให้ในทุกๆเรื่องอะไรประมาณนี้แหละครับ
แสดงว่ามันก็มีการพูดคุยกันอยู่บ้างประปรายใช่ไหมคะ
<coughs> ใช่ครับก็ประปราย
ค่ะ แล้วล่าสุดเห็นพี่แอนพาพี่นัทไปเที่ยวอะไรเงี้ยเป็นที่ภูมิใจพี่อ้ำได้เห็นภาพอะไรเงี้ยเนาะ
ครับ อืม ก็ได้เห็นอยู่ใน social บ้างก็มีคนส่งมาให้ดูนะครับก็บอกมันก็เป็นเรื่องที่ดีทั้งนั้นแหละความสุขของทุกๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นความสุขของเพื่อนความสุขของคนในครอบครัวมันก็เป็นเรื่องที่เรายินดีทุกๆเรื่องครับ
แล้วตัวพี่อ้ำล่ะคะตอนนี้คือเรายังไงเอ่ยเรา
ครับ
move on เราพร้อมที่จะแบบ มีแบบ
หรือว่าลุยแต่งงานอย่างเดียวหรือว่าแบบเรื่องหัวใจพักไว้ก่อนอันนี้ค่ะแบบ
หรือว่าลุยงานไปก่อน หรือว่ายังไงหรือ
จริงๆอ่ะ
ซอฟต์แล้วพี่อ้ำ
ไปด้วยกัน
<coughs> จริงๆหลายคนอาจ
ได้
ซอฟต์แล้ว
จะไม่ได้รู้คือว่าพี่โฟกัสกับงานมาค่อนข้างนานมากมันมีงานหลายอย่างที่ต้องทำมีภาระหน้าที่หลายอย่างที่เราพยายามที่จะ <coughs> รับผิดชอบและจัดการใช่ไหมครับแล้วก็มันก็เข้าสู่ในช่วงของการทำงานอย่างเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นงานที่เห็นในวันนี้จริงๆต้องบอกว่ามันไม่ใช่เกิดแค่วันสองวัน การที่พี่จะทำสมุนไพร การที่พี่จะทำสุขภาพมันเนี่ยพี่ใช้เวลาเกือบทั้งชีวิต ในการศึกษาหาข้อมูลเดินทางแหล่งที่มาต่างๆ กว่าจะมีวันนี้มันไม่ใช่แค่แบบแค่ไม่กี่วันฉะนั้นอย่างในวันนี้ <coughs> เวลาทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลง จะเรียกว่าสถานภาพต่างๆเนี่ยเราก็ยังคงโฟกัสกับเรื่องงานอยู่เพราะภาระหน้าที่ที่เรายังต้องจัดการมันยังมีเหมือนเดิมใช่ไหมครับ
นอกจากงานเราเปิดใจไหมคะพี่อั้มคะ
ตอนนี้ก็คือเปิดใจแค่ที่หมานี่แหละครับ แค่หมาทุกวันนี้ คือสุนัขสองตัวเนี่ยก็เขาก็จะเรียกว่าเหมือนกับเหมือนคนในครอบครัวแล้วกัน ตื่นเช้ามาก่อนจะมาแต่งตัวแบบเนี้ย พี่ต้องแต่งคลุกเข้าหมาก่อน
เราปิดประตูสาวๆเลยอย่างนี้เหรอ
ก็จริงๆไม่ได้โฟกัสเรื่องนั้นเลยไม่ได้คิดเลยครับ ไม่ได้คิดเลยจริงๆฮะ
ไม่เหงาเหรอคะพี่อ้ำไม่เหงาเหรอคะ
ไม่เหงาครับทุกวันนี้
มันต้องแบบนิดนึงอ่ะ
ถ้
แวบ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 
แป๊บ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 
ามีคนอยากเข้ามาช่วยฮิวใจพี่อ้ำ
คือพี่ต้องบอกว่าอย่างนี้ว่าด้วยความที่วันนี้เราก็40กว่าแล้วใช่ไหม เราก็ผ่านช่วงหลายเวลาของอายุแล้วจากที่แบบเราเคยเป็นวัยรุ่นจากที่เคยแบบเราอยากใช้ชีวิตอยากมีคู่อยากลองนู่นลองนี่มันผ่านมาทุกช่วงเวลาแล้วอ่ะ แล้วช่วงเวลานี้เรารู้สึกว่าเราโอเคกับแบบนี้ เรารู้สึกว่าเรามีเป้าหมายที่เราอยากจะทำเพื่อสุขภาพเพื่อครอบครัวเพื่อสังคมต่างๆที่เราตั้งใจไว้สิ่งที่เรายังทำไม่เสร็จเราอยากทำให้มันเสร็จประมาณนี้
แต่ไม่ถึงกับโสดตลอดชีวิตใช่ไหมคะ พี่อ้ำ
ก็ถ้าถามจริงๆนะวันนี้พี่ตอบไม่ได้แต่ในวันนี้คือเราโอเคกับแบบนี้แล้วจริงๆพี่ตื่นเช้ามาวันนี้เรียกว่าเรา ก็มีอะไรหลายอย่างให้ได้ทำไม่ได้รู้สึกเหงา <coughs> ดูแลที่บ้านดูแลสุนัขสุนัขก็เป็นงานท้าทายอย่างหนึ่ง
ค่ะ
ว่าวันนี้จะทำยังไงสิ่งที่คิดในวันนี้จะทำยังไงให้หมาไม่ฉี่ที่โซฟาจะทำยังไงให้หมาไม่กัดของในบ้านวันนี้โฟกัสเท่านี้เลยครับ
อยากบอกอะไรกับคนที่เสียดายพี่อ้ำมั้ง
เออ
จะได้ความโสด
อย่างนี้พี่อ้ำคือยุคนี้
ในความโสด
จะได้ความโสด
มันมี LGBTQ เยอะอะไรเงี้ยสมรสเท่าเทียมอะไรเงี้ยเขาก็จะชื่นชอบพี่อ้ำอะไรเงี้ยเสียดายกันอะไรเงี้ยเสียดายความโสดเสียดายความ
อ๋อ
ยกมือเลยดีกว่ายกมือเลยดีกว่า
ขาว
คืออะไรเสียดายความโสดคืออะไรอะไร
เสียดายความหล่อเหลา
จะได้ความโสดความ
ได้ความหล่อ
เอาการ
หล่อแต่ยังจะ
ของพี่อ้ำ
อ๋อ
ไม่มีแฟนเลยเหรออะไรแบบเนี้ยค่ะ
คือตอนนี้ต้องบอกว่ามีแต่หมาเลยชีวิตฉันมีแต่หมานำตอนเนี้ย เป็นความจริงเลยเพราะว่าคือเราโฟกัสกับการเลี้ยงดูเขาอะแล้ววันอื่นเรารู้สึกว่ามันไม่ขาดเพราะ เวลาว่างเราคิดเรื่องงานเวลากลับบ้านไปมันก็มีงานที่บ้านให้ทำ ฉะนั้นถ้าถามว่าจริงๆก็แทบจะไม่ได้แบบ คือถ้าไม่ถามเนี่ยพี่ก็ไม่ได้คิดเรื่องพวกนี้เลยครับ
ไม่
ถ้าใครเสียดายก็ติดตามได้ในไอจีอย่างเงี้ย
ได้ครับ
แต่ว่าก็แต่พี่อ้ำก็ยังไม่ได้บอกเนาะว่าแบบจะเอ้ยจะไม่มีในอนาคตยังไม่แน่เนาะพี่อ้ำเนาะ
ก็ลุ้นได้
อ่ะ
คือพี่บอกได้เอาเท่าที่วันนี้พี่โอเคตามนี้แล้ว
เอาปัจจุบันก่อน
คือด้วยความที่มันเป็นข่าวนะพี่ไม่อยากบอกว่าเดี๋ยววันนั้นจะมาอย่างนี้เดี๋ยวจะกลายเป็นว่าวันนั้นเธอพูดแบบนั้นวันนี้เธอไม่เหมือนแบบนี้
อ่า อ่า
เอาเป็นว่าเราอยู่กับความเป็นจริงนะทุกวันนี้พอเราที่เราตั้งเป้าไว้เนี่ยตอนนี้เราคิดว่าเราโอเคกับแบบนี้แล้วครับประมาณนี้
สาวๆที่เขาสนใจพี่อ้ำสามารถลอดประตูน้องหมาเข้าไปแทนได้
ไม่มีครับไม่ได้มีใครมาสนใจขนาดนั้นครับคิดว่าเราก็ค่อนข้าง อยู่กับงานอยู่กับครอบครัวตอนนี้เรารู้สึกว่าเราก็ค่อนข้าง เต็มที่กับทุกสิ่งทุกอย่างในเวลาที่เราทำแล้ว
คำตอบพี่อ้ำไม่ถึงกับปิดใช่ไหมตอนเนี้ยเหมือนจะปิดไปก่อนเลยปิดไปก่อนปิดไปก่อน
ก็ปิดนะครับก็ปิดนะตอนนี้ครับก็ปิด
ตายแล้วแล้วถ้ามีคนอยากเข้ามาก็คือตอนนี้ไม่ได้เนาะ
อืม
ยังไม่ได้
พี่อ้ำเนาะ
ไม่ได้ครับ
ถือบัตรคิวรอไปก่อน
ไม่ได้
ตอนนี้เต็มแล้วเพราะว่าหมา
แล้ว
<coughs> ทั้งหมาและแม่ตอนนี้ครับ
แล้วถ้าเป็นความสัมพันธ์ช่วยไปช่วยเลี้ยงหมาได้ไหมคะ
เออแบบว่า
เออรักน้องหมา
ฮะ
เป็น
ไง
อยาก
ความสัมพันธ์ไปช่วยเลี้ยงหมาได้
หรือว่าไปช่วยทำน้ำอมฤตก็ได้ค่ะ
เอออาสา
ถ้าจะไปต้องไปลงที่ไร่สวนนะครับ
เออ
ต้องช่วยเกี่ยวไร่เกี่ยวสวนกันครับ
ถ้าเขาอยากมาช่วยดูแลพี่อ้ำอย่างเงี้ยก็ต้องดูแลน้องหมาก่อน
ใช่ต้องดูแลน้องหมาก่อนครับตอนนี้พี่ดูแลหมาไม่รอดเลยเพราะฉะนั้นพี่ดูแลหมาก่อนนะ
พี่อ้ำอีกอันนึงนิดนึงพี่แอนทองประสมแกให้สัมภาษณ์ไปแล้วแหละว่าพี่อ้ำกับพี่แอนก็ไม่มีอะการอะไรเงี้ยเพราะว่าเป็นเพื่อนกัน
ครับ ครับ
เป็นเพื่อนกันอยู่แล้ว
เนาะพี่อ้ำ
จริงๆต้องบอกว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรกับใครเพียงแต่ว่าด้วยความที่สื่อเนี่ยบางทีเราเข้าใจเราอ่านว่าเราเสพข้อความกันว่าเอ๊ะเขาจะอย่างนั้นเขาจะอย่างนี้กันหรือเปล่าจริงๆต้องบอกว่าชื่นชมพี่แอนในทุกๆเรื่อง ทั้งเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นทั้ง จะเรียกเขาเป็นผู้ใหญ่ในวงการก็ได้นะครับไม่ว่าเขาจะทำอะไรเราก็ติดตามชีวิตเขาอยู่ออกกำลังกายเขาดูแลสุนัขอย่างเนี้ยไม่มีปัญหาอะไรกันเลยครับครับ
ค่ะก็ยังพูดคุยเจอกันร่วมงานกันได้
เจอกันได้ตามปกติเลยครับจริงๆก็ยังคิดอยู่ว่าเอ๊ะวันไหนถ้าว่าอาจจะนัดกันวิ่งพาหมาไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยครับก็ยังคิดว่าอยู่แต่ยังไม่ได้โทรบอกเขาแค่นั้นเองครับ
หรือว่าชวนมาจอยอมรินทร์
<coughs> นางฤทธิ์เยอะอยู่แล้ว
ไม่ต้องใช้
คุณแอนเขาฤทธิ์เยอะอยู่แล้วก็ต้องดูว่าเขาอยากเสริมฤทธิ์เพิ่มหรือเปล่า